เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนไทยเราต้องขอวีซ่าเกือบทุกที่ ทำไมพาสปอร์ตของเราพลังถึงน้อยกว่ามาเลเซียและก็สิงคโปร์ และเรื่องนี้มันส่งผลกระทบต่อโอกาสของคนไทยยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่าทำไมพาสปอร์ตไทยถึงอ่อนแอ และมันกระทบต่อชีวิตของเราขนาดไหนกันครับ
คุยกันเรื่องนี้กับจอน
อันดับของพาสปอร์ตในปี 2025 สิงคโปร์ขึ้นเป็นอันดับ 1 เข้าได้ 195 ประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่า มาเลเซียอันดับที่ 11 เข้าได้ 183 ประเทศ ส่วนไทยเราอยู่ที่อันดับ 61 เข้าได้ 82 ประเทศ ลองเทียบง่ายๆก็คือสิงคโปร์สามารถบินไปได้แทบทุกที่เลย ส่วนไทยถ้าจะไปยุโรปหรือว่าอเมริกาอาจจะต้องมีการเตรียมเอกสาร ขึ้นสัมภาษณ์ เสียเงิน และบางครั้งก็อาจจะไม่ผ่านอีกนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจที่ยังไม่แข็งแกร่งพอครับ ประเทศที่มีรายได้ต่อหัวสูงมักจะได้รับการยกเว้นวีซ่ามากกว่านะครับ รายได้ต่อหัวของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 7,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งน้อยกว่าประเทศมาเลเซียที่ 11,000 ดอลลาร์ และสิงคโปร์อยู่ที่ 70,000 ดอลลาร์ครับ ข้อที่ 2 การเจรจาความตกลงยกเว้นวีซ่ามีน้อยครับ ไทยเพิ่งตกลงยกเว้นวีซ่ากับจีนในปี 2024 แต่ถ้าเทียบกับมาเลเซียและก็สิงคโปร์ที่มีดีลกับยุโรปและก็อเมริกา ไทยยังตามหลังอยู่มากครับ ข้อที่ 3 เรื่องของความกังวลด้านความมั่นคงครับ ไทยมีประวัติความไม่สงบอย่างเช่นปัญหาภาคใต้ การค้ามนุษย์ แล้วก็ปัญหาทางด้านชายแดนครับ บางประเทศก็เลยไม่มั่นใจในประเทศไทย แล้วก็เลือกให้ขอวีซ่าก่อนเดินทางครับ ข้อต่อมาก็คือพฤติกรรมนักท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ นักท่องเที่ยวจากไทยบางส่วน overstay ครับทำงานผิดกฎหมาย แล้วก็ส่งผลให้บางประเทศตั้งข้อจำกัดด้านวีซ่าครับ ทำให้เสียโอกาสการเดินทางครับ ถ้าจะไปยุโรปก็ต้องมีการเตรียมเอกสาร ต้องสัมภาษณ์ ต้องจ่ายเงิน แล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ผ่านด้วยนะครับ แต่คนสิงคโปร์แค่หยิบพาสปอร์ตก็สามารถบินไปได้เลยครับ แล้วก็เสียโอกาสทางอาชีพแล้วก็การศึกษานะครับ ถ้าสมมุติว่าบริษัทต้องส่งไปดูงานกระทันหัน แต่เรายังไม่มีวีซ่า โอกาสนั้นมันก็อาจจะหลุดลอยไปได้ครับ แล้วก็เสียเปรียบในเวทีโลกนะครับ ถ้าสมมุติว่าคนไทยอยากจะไปทำธุรกิจ หรือว่าไปหางานในประเทศที่พัฒนาแล้ว มันจะยากกว่าเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียครับ คนที่มีวีซ่าสหรัฐหรือว่าเชงเก้นเขาจะมีความคล่องตัวมากกว่าครับทำให้เสียโอกาสเห็นโลกกว้างด้วยนะครับ พาสปอร์ตที่พลังสูงมันก็จะทำให้โอกาสในการเปิดโลกมากขึ้นครับ ลองคิดดูว่าคนสิงคโปร์ที่แม้จะไม่มีเงินเยอะ ก็ยังสามารถไปเห็นโลกกว้างได้ง่ายกว่าคนไทยครับ ก่อนหน้านี้ที่เคยมีวีซ่า 10 ปี สามารถต่ออายุผ่านไปรษณีย์ได้ภายใน 5 ปี แต่ว่าภายใต้รัฐบาลของทรัมป์ต้องต่ออายุภายใน 12 เดือนเท่านั้นนะครับ ค่าสมัครวีซ่าก็สูงถึง 7,000 บาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่บางคนต้องทำงานเป็นเดือนเลยนะครับ กว่าจะหาได้ คนที่เคยเดินทางไปอเมริกาอาจจะโดนสัมภาษณ์ใหม่นะครับ กระบวนการอาจจะใช้เวลานานมากขึ้น ทำให้การวางแผนการเดินทางยุ่งยากกว่าเดิมครับ คนไทยที่อยากไปเรียนไปทำงานหรือว่าไปเที่ยวในอเมริกาอาจต้องผ่านขั้นตอนที่ซับซ้อนขึ้นครับ คนที่มีวีซ่าอเมริกาอาจใช้มันเป็นตั๋วทองคำนะครับ เพราะว่ามันช่วยให้ขอวีซ่าประเทศอื่นง่ายขึ้นครับ อย่างเช่นแคนาดา ถ้าคุณมีโอกาสขอวีซ่าอเมริกาหรือว่ายุโรปให้ทำไปเลยครับ วีซ่าเหล่านี้จะช่วยให้เดินทางไปที่อื่นได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นวีซ่าของอเมริกาสามารถใช้เข้าไต้หวันได้ฟรีครับ อันต่อมาคืออย่าพลาดโอกาสในการเดินทางนะครับ ถ้าคุณมีทุนแล้วก็มีเวลา การเห็นโลกกว้างจะช่วยเปิดโอกาส แล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆให้กับคุณครับ ข้อที่ 3 ถ้าเกิดรัฐบาลต้องการให้พาสปอร์ตไทยแข็งแกร่งขึ้น ต้องมีการเจรจาความตกลงยกเว้นวีซ่าให้มากขึ้นครับ พาสปอร์ตไม่ใช่แค่เรื่องท่องเที่ยวนะครับ แต่มันคือเรื่องของโอกาสในชีวิต ลองนึกภาพตามว่าคุณมีโอกาสไปทำงานที่ยุโรป แต่ว่าขอวีซ่าไม่ทัน โอกาสนั้นจะหายไปเลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่ติดขั้นตอนการขอวีซ่าที่ยุ่งยาก คุณก็มีโอกาสที่จะสูญเสียโอกาสนั้นเช่นกันครับ ถ้าคุณมีทริปที่สำคัญที่ต้องไป แต่โดนปฏิเสธวีซ่า เพราะข้อจำกัดที่เราแก้เองไม่ได้ ก็ทำให้โอกาสนี้หลุดลอยไปได้เช่นกันครับ คนสิงคโปร์หรือว่าคนมาเลเซียไม่ต้องเจอปัญหาแบบนี้นะครับ เพราะว่าพาสปอร์ตของเขาทรงพลังครับ พาสปอร์ตที่แข็งแกร่ง มันก็ทำให้เกิดเสรีภาพในการเดินทาง แล้วก็มีโอกาสในชีวิตที่มากขึ้นครับ พาสปอร์ตไทยอ่อนแอเพราะเศรษฐกิจ การทูตและภาพลักษณ์ของประเทศนะครับ ส่งผลให้คนไทยเสียโอกาสในชีวิต ทั้งการเดินทาง การศึกษา และก็อาชีพ และภายใต้รัฐบาลของทรัมป์ การขอวีซ่าอเมริกาก็จะยากขึ้นครับทำให้คนไทยมีข้อจำกัดมากกว่าเดิม ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้ขอวีซ่าประเทศสำคัญ หรือว่าต้องเดินทาง ควรจะคว้าเอาไว้ทันทีนะครับ เพราะว่าพาสปอร์ตที่ทรงพลังจะเท่ากับโอกาสในชีวิตที่มากขึ้นครับ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณที่อาจจะยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้สำคัญแค่ไหนนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
คุยกันเรื่องนี้กับจอน